แอป Google Chrome ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดอัปเดตให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกแอปหนึ่งก็คือ Android System ตัวนี้นะครับ จะสังเกตว่ากดไม่ได้เหมือนกัน สวัสดีครับคุณผู้ใช้สมาร์ทโฟนชาว Android ทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ ตั้งแต่ Android สิบ มาแล้วนะครับ หลายคนอาจจะเจอปัญหานี้แล้วก็สังเกตเห็นว่าบางทีเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปอัปเดตแอปพลิเคชันใน Google Play Store นะครับ มันจะมี สอง แอปที่ไม่สามารถอัปเดตได้ครับ มันเป็นเพราะอะไรและวิธีแก้ไขมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวในวันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาเรื่องนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าแอปตัวไหนที่เราไม่สามารถอัปเดตได้ในบางครั้งนะครับ อันดับแรกเราก็จะเข้าไปที่ Play Store เลยนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บ พอเข้ามาใน Play Store แล้วนะครับ ต่อมาให้เราไปที่ สาม ขีดบริเวณมุมซ้ายบนนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บ ปกติเนี่ยถ้าเราจะอัปเดตแอปพลิเคชันต่างๆ เราก็จะไปที่หัวข้อแรกใช่ไหมครับ แอปและเกมของฉันนั่นเองนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าในเครื่องนี้มีแอปพลิเคชันหลายแอปที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ แต่แอปพลิเคชันที่คุณผู้ชมมักจะเจอปัญหาว่ามันไม่สามารถกดอัปเดตได้ครับ ก็คือ สอง แอปนี้ครับ แอป Google Chrome ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดอัปเดตให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกแอปหนึ่งก็คือ Android System ตัวนี้นะครับ จะสังเกตว่ากดไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นแอปพลิเคชันอื่นเดี๋ยวผมลองกดอัปเดตอย่าง Twitter นะครับปึ๊บ อ่ากดอัปเดตได้นะครับ จากที่ผมได้ข้อมูลมานะครับ สรุปเข้าใจแบบง่ายๆเลยครับ สอง แอปนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันของ Google นะครับ ซึ่ง สอง แอปนี้ต้องอัปเดตพร้อมกับเวอร์ชัน Play Store ใช่แล้วครับ Play Store ที่เราเข้าใช้อยู่ตอนนี้ ถ้าบังเอิญว่าจังหวะนั้น Play Store ของคุณผู้ชมไม่มีเวอร์ชันให้อัปเดต เจ้า สอง แอปนี้ก็จะต้องรอ Google Play Store ให้มีเวอร์ชันอัปเดตเพื่อที่จะอัปเดตพร้อมกันได้นะครับ แต่เรามีวิธีแก้ปัญหานี้ครับ ในเมื่อมันต้องอัปเดตพร้อมกัน สาม แอป เราก็แค่ทำให้ Play Store เป็นเวอร์ชันเก่าก็คือไปกดล้างข้อมูลมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวทำตามพร้อมนายตึ๋งหนืดเลยนะครับ กลับออกมาหน้าหลักก่อนนะครับปึ๊บ จากนั้นนะครับให้เราไปล้างข้อมูลที่แอป Play Store ตัวนี้นี่เอง อย่างในมือถือ Oppo เนี่ยเราก็จะกดค้างเลยครับปึ๊บ จากนั้นก็ไปที่หัวข้อข้อมูลแอปครับปึ๊บ พอเข้ามาในหัวข้อข้อมูลแอปพลิเคชันแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปที่หัวข้อการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมทำการล้างข้อมูลแอป Play Store ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับปึ๊บ จากนั้นนะครับให้เรายืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ล้างข้อมูล Google Play Store เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นลองเข้าใช้งาน Google Play Store อีกหนึ่งครั้งนะครับปึ๊บ พอเข้ามาใน Google Play Store แล้วนะครับ ไปที่เดิมเลยครับ สามขีดบริเวณมุมซ้ายบนปึ๊บจากนั้นเลือกไปที่หัวข้อแรกครับ แอปและเกมของฉันนะครับปึ๊บ พอเราเข้ามาในหัวข้อแอปและเกมของฉันแล้วนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมกดอัปเดตแอปทั้งหมดเลยครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่าแอป Google Chrome กับแอป Android System เนี่ย มันจะทำการอัปเดตได้แล้วครับคุณผู้ชม เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะแก้ปัญหาเจ้า สอง แอปนี้อัปเดตไม่ได้แล้วนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ นายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ